ดูดิเบนเอ้ย แม่งโคตรแจ่มเลย แบบนี้จะต้องปราบสักทีแล้ว
เรามาโฟกัสเรื่องรถกันดีกว่าเอเลียสมีรถหรูๆแนะนำไหมครับรถหรูก็จะเป็นพวกซุปเปอร์คาร์ราคาหลักล้านนะคะงั้นแลมโบกาลากินีที่ผมสั่งไว้แหละครับตอนนี้จอดไว้ด้านหลังค่ะเดี๋ยวจะให้พนักงานขับมาให้ เป็นอะไรเอเลียส
แลมโบ
ก็ใช่ไง
มันราคาเท่าไหร่ครับ
แลมโบกาลากินีคือ30 ล้านบาทค่ะ
นี่มึงซื้อแลมโบกาลากินีเหรอ
คือจะซื้อมันไปใช้ขี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
โอ้สีโคตรแสบดัก
ลูกเพ่ของมาส่งแล้วครับให้ไปจอดให้ในคอกควายไหมเป็นไงเอเลียส
ต้องลองแล้วจังหวะนี้
เอเลียสนี่คือรถใหม่ระวังด้วยนะมันแรงมากถ้าหากว่านายจะขับไปจอดที่บ้านฉันให้ด้วยนะ
ขอขับเล่นก่อนนะแม่ล่ะ
ไม่ได้เอเลียส
นิดเดียวนะกูเลงคนนั้นไว้แล้ว
เลงอะไรไว้เอเลียสเอเลียสเลงอะไร ฉันพอจะรู้ละ รถราคาสูงๆกลายเป็นรถเด็กเล่นไปเลย และนี่ก็คือแผนของเราเอเลียสเข้าแผนเต็มๆเลยแหละจะบอกให้ นั่นคือผู้หญิงที่เราจ้างมาเพื่อล่อเอเลียสโดยเฉพาะ ผู้หญิงคนนั้น มีบอดี้การ์ด รับรองว่าเอเลียสอยู่ในรถ2 ต่อ 2กับหญิงแล้วเขาจะต้องทำไม่ดีไม่ร้ายหรืออะไรประมาณนั้นเลยล่ะและถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว เราจะจัดฉากขึ้นมาว่าเธอคนนี้มีบอดี้การ์ดและเป็นลูกคนที่มีอำนาจนั่นคือสิ่งแรกที่เอเลียสจะต้องเจอสิ่งที่สอง เฮ้ยนายจะหยุดอะไรของนายเนี่ยฉันยังคิดไม่ออกไงเอเลียสจะต้องเจอกับแก๊งมาเฟียเรียกง่ายๆว่าพ่อตาโหดนั่นเองเขาจะต้องโดนทรมานจนหำหดเฮ้ยแล้วคนที่เป็นมาเฟียนายไปจ้างมาจากไหน ก็แถวๆนี้ ฮะเขาเป็นพ่อค้าขายจิ้งเหลนเอาล่ะพอถึงเวลาเอเลียสก็จะโดนจับเข้าหลังรถแล้วไปเชือดซะ
ตั้มเปล่า เหม็นชิบหาย
เอาล่ะชาร์จตัวเขาเลยชาร์จตัวเขาเลยดูนั่นสิโอ้พระเจ้าช่วยมันเป็นขโยงเลย ลูกน้องพ่อฉันน่ะ ดูสิเปิดประตูแล้วเราลงมาดูเหตุการณ์กันเถอะเฮ้ยไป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 ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้พวกกระโปรงแมวพวกนี้นิ่งๆไว้อีดอกนิ่งๆไว้ไม่ดีแน่แบบนี้นะ
จะได้ตั้มอยู่แล้วเชียวไอ้พวกแกมันเป็นใครวะต้องเอา
โอ้ยแกใช่ไหมที่มาแย้มกับลูกสาวของเจ้านายฉัน
ลูกสาวใครกูจะไปรู้ได้แกแล้วกูจะตั้มละโอ้บ่อยนะเว้ยโอ้
เป็นงานที่สบายมากๆเลยและผู้หญิงล่ะนายไปไว้ไหนเนี่ยก็ยัดเข้าตูดรถเหมือนที่นายบอกนั่นแหละนมนี่ยิ่งก็ลูกมะพร้าวเชียวฉันบอกให้นายยัดแค่เอเล็กเข้าไปไม่ใช่เธอด้วยตอนยัดที่นมก็เพื่อมเชียว เห็นแล้วจะคันจริงๆคนภาพมันโคตรเหือเลยเฮียไปจะพาไปดูของดี ใจเย็นนะใจเย็นมึงใจเย็นนะ
ลูกพี่ผมรอดูอยู่
เป็นไงบ้างคุณสบายดีไหมเอาฉันเข้ามาทำไมเนี่ยแต่คุณบอกว่าแค่เอเลียสไม่ใช่เหรอที่ต้องโดนลักพาตัวนี่อะไรกันเป็นไงโดนเทศแล้วมึงอย่ามีเมียนะกูบอกไว้ก่อนโอเครีบปิดท้ายรถแล้วไปทิ้งน้ำเลยโอเคไปกันอย่าจะเข้าไปอยู่ด้วยจริงๆ
ช่วยผมเนี่ยอีเมียสวยลูกเนี่ย
ฉันไม่ทำอะไรนายหรอกนะไปหาบอสฉันเดี๋ยวนี้
บอสอยู่ในห้องประชุมครับลูกพี่
ห้ามให้มดสักตัวเล็ดลอดเข้ามาเด็ดขาดถ้าเจอยิงเลย เข้าไป นี่ครับบอสคนที่เหยียบกับลูกสาวท่านออกไปดิไอ้พวกเวร เขาไหลแล้วล่ะเอาซะกูเสียลูกค้าเลยนั่งก่อนสิไอ้หนุ่ม
มันนะผมไม่ได้ทำอะไรคือแบบ แค่เกือบตั้มอะแล้วเธอก็ขึ้นรถมากับผม
ถ้านายทำอะไรลูกสาวฉันละก็นะหำของนายที่มันขาดออกจะได้อยู่ในบ่อจระเข้แน่นอนเอาละนะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าพ่อหนุ่มน้อย แม่เธอนมเล็กชิบหาย
นมเธอได้มาโหฬารอย่างกับลูกมะพร้าวเนี่ย รับรองอนาคตระเบิด
เรามาโฟกัสเรื่องที่นายทำกับลูกสาวของฉันดีกว่า เธอยังเด็กและนายจะต้องมาทำงานให้ฉัน
งานอะไร
นายจะต้องเอาของ ไปส่งให้ถึงที่และเมื่อถึงที่หมายแล้วนายจะได้รับการปลดกุญแจมือเพื่อเป็นอิสระ
ผมไม่ทำได้ไหมรู้สึกว่ามันจะไม่ดีเลยอ่ะไม่ เอา
เดี๋ยวไปทางซอย3ห้ามแวะตีกะลีเด็ดขาดภารกิจล้มเหลวนายตายแน่ รีบไป โชคดีเย็ดเข้
มาตาฟักเหรอ
โอ้นั่นเอเลียสอยู่ตรงนั้นเอาให้มีรถตำรวจมาด้วยใช่ไหมคนจัดฉากขึ้นมาเอ็มไม่ต้องห่วงหรอกนะจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละเฮ้ยแล้วตำรวจมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ล่ะรอดูสิแผนคือเอเลียสจะต้องทำภารกิจนี้ล้มเหลวไงเขาจะได้โดนมาเฟียจัดการอะไรนะพ่อหนุ่ม
ไม่มีอะไรครับ
ถือกระเป๋าอะไรนะหน้ามีพิรุธเดี๋ยวเรามาดูเองเพื่อนไหนเอามาดูซิของแก๊งมาเฟียหรือเปล่า เอเลียสโดนจับขึ้นรถแล้ว
จะทำอะไรผมนะครับ
นั่งลงซับกระปอมน้อย ไหนลองบอกว่าที่มันเกิดอะไรขึ้น
คือผมไปซื้อซุปเปอร์คาร์กับพี่ผมไง
แล้วไงต่อ
แล้วโมกลาเกาเหี้ยหลังจากนั้นผมก็ไปเจอสาวคนนึงผมก็พาเธอขึ้นรถมาด้วย
โอ้แก๊งมาเฟียมานู่นแล้ว
แบบนี้แหละมันมาชาร์จผมอ่ะ อยู่กับผมก่อนจะเพิ่งหนีไปชิ่งรถคุณตำรวจ
โอเคตามแผนเลยเพื่อนภารกิจส่งของของเอลิสล้มเหลวแล้ว
คุณตำรวจนะครับ ไม่ เอาคุณตำรวจรีบซิ่งรถเลย
เราได้เรื่องนั่นเหรอเพื่อนเอ้ยไอ้หมอนี่เป็นแค่ลูกน้องส่งผักเท่านั้นแหละ
คุณตำรวจครับผมมันอยากจะกลับไปมันเลวร้ายมากมันมาคับผมอะครับ
ฉันน่ะจะช่วยนายไม่ได้หรอกนะ ลงมาไอ้ลูกน้องส่งผักของฉันขอบใจมากคุณตำรวจเขาชอบหลงทางบ่อย
ไม่ครับคุณตำรวจช่วยผมด้วยเฮ้ยนั่นมันรถกูนี่นะ อย่านะเว้ยช่วยด้วย
นายจะต้องโดนทำโทษด้วยการทุบแบบนี้แหละดูนั่นไว้เจ้ามือนั่นมันจะบีบไข่นายที่แรกเลย
โอ้ยไม่อยู่แล้วแบบนี้ อย่าทำผมเลยอ๋อไม่คุณลุงแว่นจะทำอย่างนี้เลยนะถ้าผมตายไปรับรองว่าโลกต้องน่าอยู่ขึ้นแน่เลย
เงียบปากแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะตายได้เลย
ไม่ถึงผมจะลกโลกแต่ผมก็ลกมากเลยล่ะ
เอาแล้วเริ่มแล้วกระแทกเลย
อย่าทำแบบนี้เลยนะ
เฮ้ยแบบนั้นไม่ได้นะอันตรายมากๆเลย ก่อนที่จะตายหัวหน้าฉันเรียกพบออกมานี่ก่อนสิ ก้มลงหน่อยนี้อยู่นิ่งๆนะอย่าขัดขืน นายเตรียมตัวรับความน่ากลัวของบอสฉันได้เลย
อย่าทำผมเลย
ฉันจะฆ่าแก ตั้งใจฟังฉันให้ดีนะไอ้ลูกน้องส่งผักขอโทษน้องชาย